เห็นตั้งแต่ขั้นตอนการหยิบใส่ลงไปแล้วก็ออกมาเป็นถุงประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะครับใส่มันฝรั่งลงไปกลายเป็น potato chip ได้ในพริบตา สวัสดีครับผมตะชาญวิทย์จาก ideogram Creative Design Agency นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันไอเดียที่เกี่ยวกับการทำสื่อรูปแบบใหม่ในเวลานั้นนะเพื่อให้คอน sumer ได้รับข้อมูลผ่านสื่อลักษณะที่เป็นตู้ๆและลูกค้าจะมีประสบการณ์เสมือนจริงนะฮะทำให้ลูกค้าจดจำได้ง่ายและประทับใจได้มากๆแน่นอนครับว่าแบรนด์มันจะอยู่ที่ไหนครับมันก็ต้องไปอยู่ในใจของลูกค้าคนนั้นๆอย่างทันทีนั่นเองครับเรานะครับได้รับโจทย์มาว่าอยากให้ลูกค้าหรือคอน sumer เนี่ยได้รับข้อมูลผ่านสื่อที่ผมว่าเนี่ยนะฮะโดยที่แบ่งเป็นหัวข้อสามหัวข้ออันดับแรกคืออยากให้รู้ว่ามันฝรั่งเลนะฮะทำมาจากมันฝรั่งแท้ๆสองผ่านการทอดด้วยน้ำมันที่มีคุณภาพก็คือลดไขมันอิ่มตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายก็คือได้รับสินค้าไปลองชิมนั่นเองครับและเราก็ได้รับ reference มาเป็นวิดีโอนะฮะมาดูกันก่อนนะฮะหลังจากนั้นมาเราก็ได้มาวางแผนกันว่าเราจะวางแผนการทำงานอย่างไร และก็ออกแบบกันอย่างไรนะครับเราลองมาดูกันครับลุยกันเลยครับตู้นี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตู้ที่ดูเป็นธรรมชาตินิดนึงนะฮะไม่น่าจะเป็นตู้ที่เป็นเครื่องจักรผลิตมันฝรั่งมันจะดูจริงจังเกินไปผมก็เลย wrap สติกเกอร์ให้เป็นลักษณะเหมือนกับเราอยู่ในไร่มันฝรั่งเป็นท้องฟ้าแล้วก็มีหญ้าเขียวขจีอยู่ด้านล่างนะครับและตู้ทั้งตู้เนี่ยก็ไปอยู่ในลังไม้ด้านบนก็ประดับประดาด้วยมันฝรั่งแท้ๆทั้งหมดเลยเหมือนกับเป็นตะกร้าที่ใส่มันฝรั่งแล้วก็มีตู้ผลิตอยู่ตรงนั้นเลยเริ่มการทำงานนะด้วยการที่เราหยิบมันฝรั่งแล้วก็ไปใส่อยู่ในช่องที่ระบุไว้นะฮะพอทิ้งมันฝรั่งลงไปปุ๊บเซ็นเซอร์ก็ทำงานทันทีหน้าจอด้านหน้าของตู้ก็จะเปิดขึ้นแล้วจะเป็นภาพแอนิเมชันเหมือนกับมีมันฝรั่งที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็จะกลิ้งกลิ้งตกลงมาแล้วก็ถูกล้างให้สะอาดจากนั้นมาก็ถูกปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแผ่นๆถูกทอดด้วยน้ำมันที่ลดไขมันอิ่มตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สะเด็ดมันเสร็จแล้วถูกปรุงด้วยเกลือไอโอดีนใส่ถุงและหลังจากนั้นซีลถุงปุ๊บถุงก็ตกลงมาช่วงเวลาเดียวกันกับที่ถุง sampling ของเลเนี่ยก็ตกลงมาในกล่องด้านล่างพอดีพอดีคอน sumer เนี่ยก็สามารถก้มลงหยิบไปทานได้ทันทีเห็นตั้งแต่ขั้นตอนการหยิบใส่ลงไปแล้วก็ออกมาเป็นถุงเสมือนว่ามันฝรั่งที่คุณหยิบใส่ลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะได้ถูกขั้นตอนการผลิตและออกมาเป็นเลถุงได้ภายในไม่กี่อึดใจนั่นเองครับประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะครับใส่มันฝรั่งลงไปกลายเป็น potato chip ได้ในพริบตาจะทำให้คอน sumer จดจำประสบการณ์แบบนี้ได้ไปอีกนานแสนนานนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าแบรนด์ก็ต้องไปอยู่ในใจของเขาได้อีกนานแสนนานเช่นกันหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็ได้รับงานลักษณะแบบนี้อีกหลายๆงานและอีกหลายๆแบรนด์ ลักษณะงานแบบนี้เราเรียกกันว่ามัลติมีเดียนะฮะก็คือการผสมผสานสื่อหลาย ๆ สื่อเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sampling activity เรื่องของ animation เรื่องของ display แล้วก็ทำให้ consumer เนี่ยได้รับประสบการณ์ร่วมในเวลาพร้อม ๆ กันเลย ทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อจะให้ consumer เนี่ยได้รับ information แบบน่าจดจำและน่าประทับใจอย่างยากที่จะลืมนั่นเองครับ แน่นอนนะครับว่างานดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องช่วยสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและน่าประทับใจ จนนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้ในที่สุดนั่นเองครับ ถ้าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะเอาไอเดียน่าสนใจมาแบ่งปันกันในเพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ